มาดู buff กันก่อน นี่ จุกๆกันไปฮะ โคตรเด็ด มีล่าสังหาร 14 อันน่ะ จริงๆล่าสังหารอันที่เด็ดๆก็ อันเนี้ย Critical Boost นะ 3 ดาวอ่ะ แล้วก็ speed เนี่ย ทุกๆพอล่าสังหารจะเพิ่ม speed ขึ้น 4% อันเนี้ยโคตรดีครับ แล้วก็เริ่มต้นที่แบบได้ speed ด้วยก็ดีเหมือนกัน โคตรดี เอาล่ะปะลุยครับ
前方に敵がいるわね。戦う？
孫悟の意志。
めんどくさいやつ。
มา สติสตังนะอยู่ให้ครบ
槍先に火を、炎の槍よ、断ち切れ。
めんどくさいやつ。
เน้นเบรกให้เร็วนี่ขนาด speed เร็วๆนะเนี่ย
礼儀がなってないわ。
turn โคโคเรียยังไวเหมือนกันนะครับ
すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
お注射の時間よ。私が守る。
鬱陶しいわね。
อันนี้เดี๋ยวเรารอก่อน เพราะว่าอันนี้มันยังไม่ได้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบใจเย็น เน้นตีโคโคเรียไป
私が怖いの？
เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ได้ขั้นหนึ่งแล้วก็สาด2ทีเลย ว่าได้อยู่
ラン、戦闘準備。
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレインファントム。
私が守る。
น่าจะทันนะ นี่ไงทันละ
誘ってないけど。
นี่แหละครับ สวยมาก
誰かな？
お薬の時間よ。
助けても何も出ないわよ。
悪い子ね、おやすみ。
礼儀がなってないわ。
โอเคแหละ มาดีมากครับ
ランス、戦闘準備。
鬱陶しいわね。
お注射の時間よ。
誘ってないけど。
เนี่ยศัตรูติดพวกลมเฉือนอะไรพวกเนี้ยมันติดถือว่าเป็นสถานะต่อเนื่องปะถูกไหม
誰かな？
ได้ damage รัวๆครับบอกเลย
すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
เนี่ยศัตรูติดแท็กstack subscription ตรงเนี้ยครับ เกิด damage ต่อเนื่อง 1% เนี่ย โอ้โห แรงมากนะ
槍先に火を、炎の槍よ、断ち切れ。
สวยครับ อย่างเงี้ยหวานๆเลย
楽にしてあげ。蝶と共に散れ。スターレイファント
โบ้งเขาให้
おやすみ。
ム。礼儀がなってないわ。
私が守る。
しつこい。
เบรกรัวๆ
私が怖いの？誘ってないけど誰かな？
ランス戦闘中。
นี่แหละฮะ
礼儀がなってないわ。
ล่าสังหารของจริงมันต้องแบบนี้
おやすみ。
เออมาดิ นั่นแหละครับผมสวยฮะ
うっとうしいわね。
ยอดเยี่ยมมาก
蝶と共に散れ。スターレイファントム。
私が守る。
しつこい。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
うっとうしいわね。
ใน Simulate ชุบชีวิตตัวละครไม่ได้ครับยกเว้นแต่ผ่านบอสไปแล้วเดินเข้ามามันจะมีทางซ้ายอ่ะที่เป็นอุปกรณ์ชุบชีวิตอ่ะ อันนั้นชุบได้ฮะ
悪い。
すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
お注射の時間よ。お薬の時間よ。
助かったわ。
氷になれ。
私が怖いの？
ランス戦闘準備。
楽にした蝶と共に散れ。スターレイファント
เดี๋ยวเราจะเก็บท่าไม้ตายกับ พวก skill ไว้แล้ว
ム。礼儀がなってないわ。それ。
เพราะเดี๋ยวคุณน้อง คุณลูกจะมา เราต้องเตรียมต้อนรับคุณลูกเขาด้วยนะครับ
私が守る。
มาละคุณลูกมาละ เดี๋ยวรอเขาเสกไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยยัด นี่ก็ตาม step เดิมครับ แยกโจมตีกันไปทำลายเบรก ของแต่ละคนไป มาละกดเลยครับ นี่แหละมันต้องแบบนี้ครับโอ้ยได้อีกทีเลยเหรอ ให้ทีชาร์จใช้แบบหนึ่งอันก่อนไป เฮ้ย โดนอะไรครับนั่นเมื่อกี้
ほんの気持ちよ。気にしないで。
ผมตกใจแล้วนะ
ラン戦闘準備。
นี่ต้องเบรก ต้องเบรกให้ได้ต้องเบรกให้ได้
誘ってないけど誰かな。
เบรกไม่ได้แน่นะแน่ๆเลยฮะ แต่ไม่ได้เรามีท่ากันอยู่ครับ เรามีโล่อยู่มีโล่อยู่
楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレイファントム。
ไม่ตายหรอกนะ โอ้แค่เกือบเท่านั้นแหละ
槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。
すべては星々星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
退きなさい。
อือหือ
火は熟した。
อือหือเสก turn
震えろ、我が威厳のもとで
มาแล้ว
氷になれ。
อือหือ
しつこい。私が怖いの？礼儀がなってないわ。
เดี๋ยวฮิวอ่ะนะ อันนี้ต้องตีธรรมดา เบรกทันแน่นอนครับโบเนีย เอ้ย โดนเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย แต่ไม่ได้นาตาชาตาหน้าได้อยู่ครับ เห็นอยู่ โอเค เบรกทันฮะ
チャンスだよ。
うっとうしいわね。
ฆ่าโบเนียก่อนนะ
お注射の時間よ。
ฮิวฮิวฮิว
助けても何も出ないわよ。
ほんの気持ちよ。気にしないで。
楽にしてあげる。
ผมรีบใช้ท่าไม้ตายไปนิดนึงจริงๆ
蝶と共に散れ、
น่าจะรอ
スターレイファントム。
จะได้เบรกโคโคเรียได้ง่ายขึ้นนิดนึง อันนี้ท่าอันนี้ผมไม่ใช้แล้วนะ เพราะเดี๋ยวมันจะได้ turn แล้ว เดี๋ยวรีไม่ทัน
それ。
悪い子ね。お薬の時間よ。
อันนี้เอ้ย เกาะไม่ทันว่ะขอโทษ จริงๆ น่าจะเกาะ มาแล้วเตรียมรับแรงกระแทก
その程度。火は熟した。槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。貴様らの敗北は決まっ
มาจุกๆโบเนียตายไหมเกือบอีกทีหนึ่งตายเลยโบเนีย bye bye เรียบร้อยสวย อีกสักหนึ่งแถมไป โอ้โหจุก
礼儀がなってないわ。
お注射の時間よ。
ๆมาครับตานี้ผ่านแน่ๆล้าง buff ก่อนล้าง debuff
うっとうしいわね。
ありがとう。
สวย อันนี้โล่ก่อนครับเชิญโคโคเรียมาครับ โอเคสวย มาแล้วไม้ตาย
誘ってないけど。星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。
น่าจะเบรกทันอยู่เพราะว่ามี ulti ด้วย
それしつこい。楽にして蝶と共に散れ。
ulti เซเล่
スターレイファントム。
ทันไหม อันนี้ ผมว่าผมเบรกทัน
いや、
ทันครับโอเคสวย
私が怖いの？誘ってないけど。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。悪い子ね。おやすみ。
うっとうしいわね。
มาครับเรื่อยๆฮะ
礼儀がなって。
อันนี้ป้องกันก่อน save save เสกนะโอเค ใช้ผ่านล่าสังหารไปครับ2ที บงโบงไปแถม ตายละเข้าเฟสสุดท้ายพอดี มา เริ่มมาก็เอาเลยพี่
間に合ほんの気持ちよ。気にしないで。
しつこい。
เฟสนี้ไม่เสกไอ้นี่แล้วใช่ไหม
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。
ไม่เสกน้ำแข็งแล้วนะ
スターレイファントム。
เป็น skill ล้วนๆเลยฮะ
それ。すべては星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。
เบรกให้เร็วที่สุดแล้วกัน
お注射の時間よ。
ฮิวไว้ก่อนนะตัวนี้
助かったわ。
มาแล้ว อุ้ยแรงมากอ่ะ โอเคอันนี้เราเบรกทันแน่นอน
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
สวยครับ เบรกทันฮะ
うん、怖くないよ。誰かな。しつこい。
เดี๋ยวต้องเหลือ skill heal นิดนึง
悪い子ね。
お薬の時間よ。助かった。
鬱陶しいわね。
ありがとう。お注射の時間よ。
楽にして蝶と共に散れ。スターレイファントム。
โบ้งเข้าไป ฮิวอีกทีไป save save
助けても何も出ないわよ。すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
その程度。私が守る。うん？
มาแล้วฮะ โอ้ยแรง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 
ほんの気持ちよ。
ฮิวขั้นเวลาก่อนนะครับตัวนี้
気にしないで。
มาแล้วโอ้เต็มหลอดด้วยว่ะเฮ้ย
しっかり。
โอเค
お注射の時間よ。おやすみ。
เบรกทันไหมเนาะ
誰かな。
ランス、戦闘準備。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลียดท่านี้ว่ะ
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
อ๋อเบรกทันอยู่
鬱陶しいわね。いい
ทัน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 
それ。怖くないよ。
นาตาชายังโดนแช่
私が守る。
すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
ランス、戦闘準備。うん？
อึดชิบเป่ง
楽にしてあげ。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
ฮิวเซเล่สักหนึ่งทีได้ไหมเออสวยๆ
悪いけど。お薬の時間よ。
助かったわ。
โอเครอดแล้วชีวิต อ้าวสวยดิ เสกน้ำแข็งมาแบบนี้ แล้วเลือดเขาต่ำกว่า 50% ด้วยนะครับไอ้ถ้าผ่านร่างสังหารแรงด้วย
その程度。
อันนี้ต้องเบรกให้ได้ เขาได้ turn แบบติดๆกันเลยนะ
お注射の時間よ。
โอ้ยดันโดนว่ะ1 2 3ยังกันได้อยู่อ่ะถ้าเบรกไม่ทันอ่ะ ผมว่าเบรกไม่ทันแน่เลย
助けても何も出ないわよ。いや、誘ってないけど、それ。
私が守る。
มือนี่เตรียมฮิวแล้วตอนเนี้ย
平気よ。ほんの気持ちよ。気にしないで。槍先に火を、炎の槍を。
ทันพอดีครับ
氷になれ。
楽にしてあげ。蝶と共に散れ。
ไปเบรกไป
スターレイファント
ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียว
ム。鬱陶しいわね。
礼儀がなってないわ。
เบรกได้แล้ว
誰かな。
สวยครับ
ん？怖く星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。しつこい。え？
เอ้ยลืมเหลือ skill heal บ้าเอ้ย ไม่ไรเอาโล่ก่อน
うっとうしいわね。
เจ็บปวด
次、誘ってないけど。それ。
ฮิวหนึ่งทีฮะ
悪い子ね。
จริงๆอ่ะผมปิดบัญชีได้แล้วเนี่ย
お薬の時間よ。
ใช้เลยแล้วกันมา bye bye จบ
約束された世界。
ผ่านแล
目標を狙うほどこの鎌は速くなる。
้ว เย้เรียบร้อย โอเคฮะสวยงามทุกคน ผ่านแล้วครับผม มาสรุปของนิดนึงว่าผมใช้อะไรบ้าง ปึ๊บนี่ อันนี้เป็น Light Cone ล่าสังหารครับ Trace up ประมาณนี้3 4 4แล้วก็ Relic บวก10บวก10เซตกลางเป็นอัตรา cri ก็ได้มาจากโลกนี้แหละนะ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่นักแต่ก็โอเคอยู่ นาตาชาก็ Light Cone ครับเป็นอันนี้ เวล50 Trace up ประมาณนี้2 4 4 4 Relic ก็ heal ครับพื้นฐานอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเพิ่มเลือดนะจะได้ heal แรงขึ้น แล้วก็ แอสตาตามนี้ Light Cone นะฮะ ผ่านประสาน Trace ก็ประมาณนี้3 4 4 Relic ก็ไฟครับ เซตไฟ บวก10อันนี้เป็น Attack 3ดาว แล้วก็ MC ไฟ Light Cone เป็นอนุรักษ์อันนี้ เริ่มต้นลด damage ที่ฝ่ายเราทั้งหมดได้รับลงนะ Trace 3 4 4 4แล้วก็ Relic อันนี้อัพยังไม่เต็มเลยไม่พอ เป็น Defense แทนจริงๆอยากใช้ไฟมากกว่าแต่ว่า มันไม่พออัพแล้วก็ต้องไปอันนี้ไปหมู่ดาวปลดแค่2ครับเอ้ย1ใช่ ที่เหลือตัวอื่นไม่ได้ปลดหมู่ดาวเลยนะศูนย์หมด โอเคครับประมาณนี้